เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ Natural Cafe นะคะ คาเฟ่นี้อยู่ที่พระรามสองนะคะ แล้วคาเฟ่นี้นะคะ เมื่อก่อนเนี่ยเป็นสวนของเจ้าของนะคะ เป็นสวนผลไม้ สวนลำไยอะไรลิ้นจี่อย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่าตอนนี้เขาปรับมาเป็นคาเฟ่แล้วก็มีร้านอาหารด้วยนะคะ เราไปดูกันนะคะว่าภายในร้านจะเป็นยังไงกันค่ะ ไปค่ะ เป็นคาเฟ่นี้จะออกแนวธรรมชาติหน่อยๆนะคะ แบบต้นไม้เยอะๆ สีเขียวๆ
แนวสวนหรือแนวธรรมชาติ
แนวสวนธรรมชาตินั่นแหละ ก็มันก็แนวเดียวกันน่ะ ใช่ไหมคะ ใช่ เดี๋ยวเราไปคาเฟ่ด้านในนะคะ ส่วนตรงนี้เป็นส่วนร้านอาหารนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินข้าวกันนะคะ เราเดินเข้ามาปุ๊บเราจะเจอร้านอาหารก่อนเลย เนี่ยเห็นไหม เห็นสวนไหม เอ๊ะ เห็นคาเฟ่ด้านในไหมคะ ก็จะเป็นตกแต่งแบบ เอาต้นไม้ในสวนเนี่ยค่ะ มาปรับให้มัน ให้มันดูดีอะไรเงี้ยนะคะ มีต้นไม้ต่างๆแบบสวยงามมากๆเลยนะคะ เอ้ย เราเหลือเดี๋ยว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 ลืม something <laughs> เดี๋ยวเรามาถ่ายรูปตรงนี้กันนะคะ สวยมากเลย ไป ของเรามาแล้ว ว้าว น่าทานมาก อันนี้เป็นเค้กตะลิงปิง ไม่เคยกิน ลองดูนะคะ ว่ารสชาติเป็นไง มา เดี๋ยวมาลองกันนะคะ โอ๊ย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 ที่เราสั่งไปก็มาแล้วนะคะ นี่ชาแอปเปิลของอ้วนค่ะ อันนี้ตะลิงปิงโซดานะคะ อันนี้ก็ชีสเค้กตะลิงปิง เราลองกันนะคะ เราไม่เคยกินเลยนะ ว่ารสชาติจะเป็นยังไง ขอลองก่อน ขอลองน้ำก่อน ตะลิงปิง อะไรนะ โซดา อืม
เปรี้ยว
เปรี้ยวๆหวานๆ ไม่เคยกินอ่ะ รสชาติเนี้ย แอปเปิ้ลของอ้วนนะคะ อืม แอปเปิ้ล <laughs> อร่อยอ่ะ อันนี้อร่อยกว่า ต่อไปคือ สิ่งนี้นะคะ เค้กตะลิงปิง ตะลิงปิงชีสเค้ก ลอง อืม อร่อยอ่ะ อืม อร่อยอ่ะดี คาเฟ่ด้านในเนี่ยจะมีศาลาเล็กๆอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็มีที่นั่งน่ารักน่ารักนะคะ อยู่ริมน้ำ แล้วก็ที่คาเฟ่เนี้ยนะคะ ก็ยังมีเรือของชาวบ้านให้นั่งไปเที่ยวเล่นคลองแถวนี้ได้นะคะ เอาละค่ะ ตอนนี้อาหารของเราก็มาแล้วนะคะ เราสั่งไปสามอย่างนะคะ ก็มีผักกูดผัดน้ำมันหอยนะคะ นี่น่าทานมาก แล้วก็อันนี้เป็นเนื้อนิวซีแลนด์นะคะ แล้วก็อันนี้เป็นแกงคั่วใบชะพูปู ขอตัวไปกินข้าวกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราไปดูนะคะว่าคาเฟ่นี้มีมุมถ่ายรูปอะไรบ้าง เดี๋ยวเราจะไปถ่ายรูปเล่นนะคะ แล้วเดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ารูปที่เราได้เนี่ยจะเป็นยังไงนะคะ นะคะเราก็อยู่คาเฟ่ที่สองนะคะ ชื่อว่า Pulse Cafe นะคะ อยู่ที่บางขุนเทียน เดี๋ยวเราไปดูคาเฟ่ข้างในนั้นนะคะ ไปแล้วค่ะ นี่ Pulse Cafe นะคะ ตึงจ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 ึงไปค่ะ ไปหาที่นั่งก่อนเนาะ เอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่คาเฟ่ Plus Cafe นะ เป็นคาเฟ่ออกตกแต่งสไตล์มินิมอลนะคะ แล้วก็เป็น Open Air สไตล์มินิมอลนะ แล้วก็จะมีจุดถ่ายรูปให้น่ารักน่ารักสองสามจุดนะคะ ก็ แบบนั่งอย่างนี้เรารู้สึกชิลนะคะ เพราะว่าแบบลมมันโกรกตลอดเวลาเนอะเพราะว่ามันอยู่บนน่าจะเป็น บ่อเลี้ยงปลาไหมใช่ไหม
บ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยง
เออ น่าจะเป็นบ่อเลี้ยงกุ้งบ่อเลี้ยงปลาแถวแถวบางขุนเทียนนะคะแล้วแบบลมดีมาก ลมแบบโกรกตลอดเวลาเลยนะคะ แบบชิลอะเออก็ถ้าเกิดใครอยู่แถวนี้อยากมาทานกาแฟอร่อยๆนะคะ แล้วก็รับแบบ feel ชิลๆเหมือนแบบ relax นะคะ แล้วก็มีมุมถ่ายรูปเล็กๆนิดหน่อยนะคะ ก็มาได้ที่ Pulse Cafe นะคะ แต่ตอนนี้เราสั่งเป็นอเมริกาโน่ร้อนนะคะ แล้วก็มีคาราเมลแมคคิอาโต้นี่นี่คือหน้าตาของมันนะคะ คาราเมลแมคคิอาโต้ของไอซ์ น่าทานไหม แก้วเขาน่ารักด้วยนะดูสิ ออกแนวมินิมอล โอเคค่ะ เดี๋ยวเราลองชิมคาราเมลแมคคิอาโต้แล้วนะ อ่า มาแล้ว อืม
Nine.
อร่อยค่ะ ถ้าเกิดใครอยากมาที่ Pulse Cafe นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นแผนที่ตรงนี้ไว้ให้นะคะ ก็ตามแผนที่มาได้เลยนะคะ ไม่ยากเลย แต่ว่าเราแนะนำนะคะ ถ้าเกิดใครอยากมาเนี่ย ให้มาช่วงประมาณสี่โมงนะคะ จะได้ถ่ายรูปสวยหน่อยนะคะ ไม่งั้นมาตอนนี้เรามาช่วงกลางวันช่วงบ่ายอะค่ะ ที่ถ่ายรูปมันจะอยู่กลางแดดด้านนอก แสงมันจะตกที่หัวมันจะถ่ายรูปไม่สวยนะคะ แต่ถ้ามาเย็นๆเนี่ย แสงมันจะเหมือนแบบอากาศแบบสีส้มๆนิดๆอย่างเงี้ยนะคะ เวลาถ่ายรูปมันก็จะได้แบบ feel แบบเหมือนชิลๆกลางกลางกลางน้ำแล้วก็มีแบบวิวแบบสวยๆนะคะ ก็แนะนำเย็นๆหน่อยจะดีกว่า แต่ถ้ามากลางวันก็มานั่งชิลๆฟังเพลงชิลๆได้นะคะเอาละค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่คาเฟ่ที่สามของเรานะคะ ก็คือ Sunny Side Cafe นะคะ คาเฟ่อยู่ที่จรัญสิบสามนะคะ เป็นคาเฟ่สไตล์เหมือน beach นิดๆ ตกแต่งเป็นแนว beach club นะคะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงคะขอแมสหน่อยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวขอใส่แมสก่อน มันก็จะแบบเป็นคาเฟ่เล็กๆ ไม่ค่อยมีคนเพิ่งเปิดใหม่ คือแทบเปิดใหม่ค่ะ ก็น่ารักน่ารักดีนะคะ ระวังนะ นี่ค่ะ ไปค่ะ
สั่งอะไรไปบ้างคะ
คะ
สั่งอะไรไปบ้างคะ
ก็สั่งเป็นต้องสั่งสองออเดอร์นะคะ สั่งเป็น เสาวรสมะม่วงพีชกับยูสุเลมอนโซดาอ่ะยูสุเนี่ยเอาให้เธอนะเราไม่กินยูสุ นี่นี่ก็คือคาเฟ่นะคะ มันก็จะเล็กๆหน่อย มีสระว่ายน้ำตรงกลางด้วย
นั่งรอตรงนี้
เดี๋ยว ก็เป็นคาเฟ่แบบแนว แต่งตัวแบบเป็น beach beach หน่อยก็ได้นะคะ มาเที่ยวแบบมาอยู่ใจกลางเมืองอะเนาะก็เล็กๆหน่อย แต่ก็
ชานเมือง
เออชานเมือง
ตรงนี้มันชานเมือง
ชานเมืองแต่น่ารักดีนะคะ ไม่ค่อยมีคนด้วย ถ่ายรูปสบายเลย โอเคค่ะสำหรับ อี พี ตะลุยคาเฟ่ อี พี นี้ของเราทั้งสามคาเฟ่นะคะ ก็ขอจบลงเท่านี้นะคะ แล้วก็ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราด้วยนะคะสำหรับวันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย ปิดกล้องค่ะ